สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มาเจอกันที่ Cute Corner Cuisine นะคะ ครัวแคบๆกับแม่ครัวแซ่บๆวันนี้มีน้องแซ่บอีกคนหนึ่งนะคะ
ใช่ สวัสดีค่ะเฮงนะคะ
ค่ะ น้องเฮงน้องเฮงมาร่วมเป็นพิธีกรร่วมนะคะ
ใช่ วันนี้เราก็จะมากินเนื้อดิบกันค่ะ
ว้ายไม่ใช่ วันนี้ก็คือมีคนถามมา
<laughs> ค่ะ
ว่าแบบเนื้อหมักยังไงอะไรยังไง
อื
เราก็เลยแบบว่า
ม
มันไม่ยากทำเลย
แต่จริงๆทุกครั้งที่มาเนี่ยจะบอกเลยว่าเมนูยืนยืนหนึ่งที่แบบทุกครั้งที่เฮงต้องกินนะก็คือของย่างคอหมูย่างเนื้อย่างอะไรอย่างต่างๆแล้วก็แกล้มกับน้ำจิ้มแจ่วของที่ร้านพี่ต๋อม
อ่า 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 อ่า
เนาะ
พี่ต๋อมก็เลยจะมาสอนเอ่อแนะนำเชิญชวนให้ทำน้ำจิ้มแจ่วกินเอง
ค่ะ อ่า
น้ำจิ้มแจ่วที่จะกินกับ
จริงๆมันไม่ยากใช่ไหมพี่ต๋อม
ไม่ยากค่ะไม่ยาก
ในการทำน้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็คอหมูย่าง
โอเค
แล้วก็เนื้อย่าง อันนี้ก็จะทำเนื้อย่างเนาะ
เฮ้ย แต่จริงๆน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยเป็นน้ำจิ้มที่แบบว่า ผู้บุญบารมีของคนไทยเลยนะ
อ่า เดี๋ยวจะสอนสอนทำน้ำจิ้มแจ่วก่อน
อ่า
อันนี้เราก็มีมะขาม
ส้มมะขาม
อ่ามะขามเปียก
พูดพูดภาษาโบราณจังเลยส้มมะขาม
ส้มมะขามนะคะทุกค่
ใช
น ก็เอาไปต้มในน้ำมะขามก้อนๆเนี่ยค่ะ
นี่เอาจริงๆไม่ตอบบางคนอ่ะ คั้นน้ำมะขามไม่เป็นนะ
นะ
คือแบบบางคนที่แบบเขาไม่รู้ว่าแบบว่าน้ำมะขามเปียกอ่ะคือจริงๆเราต้องไปซื้อมะขามมาก่อนเราค่อยเอามาแบบ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
คั้นให้มันแบบเป็นน้ำเลย
โอ้ อันนี้ก็คือมะขามก้อนๆนะคะแล้วก็มาต้ม
อ่า
อันนี้ค่ะ เราก็เอามะขามมาต้มแบบนี้
แล้วถ้าเราใช้แบบว่าน้ำอุณหภูมิปกติได้ไหมพี่ต๋อม แบบเราคั้นจากน้ำแบบน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันมันก็จะหนึ่งคือช้าเพราะว่ามะขามมันชอบแข็งแข็งไง
อ๋อ
สองก็คือความ sterilize อะค่ะ
อ๋อ
ความแบบความแบบนี้มันก็จะช่วยให้มันแบบ
ใช่
มะขามมันก็จะแบบ ค่อยๆระบายกระจายอะไรออกไป แล้วก็
อ๋อ
อันนี้เราก็ต้มไป ต้มไปให้มันข้นๆนะคะ
อ่า อืม
อ่ะทีนี้เราก็จะแบบเบาเบาไฟนิดนึงทีนี้เราก็หมักเนื้อมีคนถามว่าแบบหมักเนื้อยังไง
อืม เนื้อนี่เราใช้เนื้ออะไรอะคะ
เอ่ออันนี้มันอันนี้มันเป็นเนื้อ ยู เอส เนาะ
ยู เอส
คือเราเลือกเนื้อดีๆก็แล้วกันเอาเป็นว่าเนื้อที่มันแบบ
อืม เนื้อที่ดี
คิดว่าดีถูกใจ
เอาเป็นว่าจริงๆอะใช้ส่วนไหนก็ได้ของประเทศอะไรก็ได้เอาที่แบบถูกปากเรา
เออ นี่ค่ะ แล้วก็ใช้เกลือ แต่ว่าที่ร้านก็จะใช้เกลือแบบฮิมาลายันนะคะ
เออ อืมก็แต่มันหอมกว่า
มันจะมันจะไม่ไม่ค่อยเค็มมาก
อ่า
เนี่ยค่ะ
อ่า
ไม่มีอะไรนะคะ ในการหมักเนื้อก็จะมีเกลือ แล้วก็พริกไทย
พริกไทย
พริกไทยค่ะ แล้วก็ใส่ น้ำมันมะกอก
น้ำมัน
น้ำมันมะกอกน้ำมันมะกอก ไม่มีอะไรเลย
แค่นี้
คือ ที่ดีก็คือว่า หากว่าเรามีเนื้อที่ดี
มันก็จะอร่อยเอง
มันก็จะอร่อยไปเอง
ใช่
ทำ เนี่ยค่ะแล้วเราก็หมัก จริงๆก็หมักทิ้งไว้สักประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ซีเรียสขนาดนั้นนะคะ
ถ้าจะ อืมอืม
เอาเป็นว่าแบบทำแล้วเรารู้สึกว่ามันเข้าเนื้อ
อ่า อ่า
อันนี้ก็คือไอ
น้ำมะขาม
อีน้ำมะขามตะกี้นะคะ
ก็เริ่ม ได้หรอ
มันก็จะมันก็ต้องมันข้นๆหน่อยนะคะ
ก็คือต้องรอให้มันแบบ งวดนิดนึงเนาะเขาใช้เขาใช้คำว่างวดนะงวด
อ่าฮะฮะ
ให้มันงวดนิดนึง
อันนี้ก็เกือบได้แล้วค่ะเห็นไหมมันจะ
คนคน้
ข นๆนิดนึง
คนขึ้นจากตอนแรกที่เป็นน้ำใสๆนะคืออะไรอะครับพี่ต๋อม
ใช่ อันนี้คือน้ำมะขามเปียกเวลาเราต้มได้อะค่ะมันจะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะทำให้ดูนะคะว่ามัน
อ๋อ
น้ำมะขามเปียกนะคะเมื่อกี้เห็นไหมคะถ้าเราเอาขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่า อย่างนี้คือได้แล้ว
แล้วเราก็เอามากรองด้วยอันนี้แล้วเราก็ได้น้ำมันก็จะข้นๆประมาณนี้
อ๋อ อืม อ่า
เราก็ อ่ะแบบนี้
อ่า
ประมาณนี้สมมติสมมติ
อันนี้คือถ้วยหนึ่งเนาะถ้วย
เอ่อถ้วยถ้วยยักษ์มากอะค่ะ
ถ้วยยักษ์
ถ้วยยักษ์แล้วเราก็ใส่น้ำปลา
อ่า
ประมาณนี้ โอเค
อ่า
เราก็ต้องชิมเพราะว่า มันมะขามแต่ละรสมันก็จะรสไม่เหมือนกันจะมาบอกว่าให้ใส่กี่ช้อนกี่อะไรเงี้ยมันไม่ได้อ่ะ
อืม อืมอืม
เนี่ยนะ
มันก็จะ
สำหรับ พี่ต๋อมก็จะให้รสมันแบบออกเปรี้ยวๆหน่อย
มันต้องเปรี้ยวนำเนาะ
เปรี้ยวนิดนึงเพราะว่า
เปรี้ยวเปรี้ยวเค็ม น้ำจิ้มแจ่วมันต้องเปรี้ยวเค็มเนาะ
อันนี้ก็คือน้ำตาลโตนดนะคะ
อืม อันนี้ซื้อจากในคุกคลองสามอ่ะ
อะไรประมาณนี้เราก็ลอง ลองชิมดูค่ะเพราะว่า คือไม่มีใครรู้ว่าเราชอบรสไหนนอกจากเราเอง
อ่า อย่างบางคนไม่ใช้น้ำตาลโตนดเราใช้น้ำตาลทรายอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมพี่ต๋อม
อืมแต่แล้วพี่ต๋อม
แต่มันจะหวานแหลมเนาะ
มันแหลมมันแหลมใช่ใช่ใช่เป็น
น้ำตาลคือน้ำตาลคือบางคนจะคิดแบบเวลาทำอาหารจะชอบถามว่าน้ำตาลใช้น้ำตาลอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าส่วนตัวจะรู้สึกว่าน้ำตาลทรายอ่ะมันจะมีหวานที่แบบหวานแหลมจี๊ดมันจะเหมาะกับทำขนมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
มากกว่าเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเราทำอาหารทำแกงอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะใช้น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดอะไรอย่างเงี้ยกันเนาะ
น้ำตาลโตนดใช่เพราะว่าน้ำตาลโตนดน้ำตาลมะพร้าวมันจะหวานเนียนๆมากกว่าไง
อืมใช
อัน่เนี้ยก็คือได้แล้ว มันก็จะออกรสเปรี้ยวเปรี้ยวมากหน่อยแล้วก็เค็มนิดนึง
อืม
แล้วเราก็จะมี เป็น เอ่อผักชีฝรั่งแล้วก็ซอย
ผักชี
หอมหอมแดงเนี้ยค่ะแล้วก็ซอยโอเคน้ำจิ้มใช่ไหมคะ
อืม
เราก็จะเอาน้ำจิ้มที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
นะคะ เนี่ยค่ะ
อ่า
แล้วเราก็ ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ถ้าเราใส่ไปเลยค่ะมันจะข้าวคั่วมันจะบวมในน้ำ
อ๋อ
แล้วก็เอาแค่แบบ
พริกป่น ป่นก็ตามใจชอบว่าเผ็ด
แล้วแต่
ไม่เผ็ดอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ก็มันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยเนาะ
ง่ายมากบอกแล้วว่าการทำครัวมันไม่ใช่เรื่องยาก
ทำน้ำจิ้มแจ่วอ่ะ
เราอยากทำเลยเราก็ทำไป อันนี้ก็คือ
จริงๆก็นับถือ คนคิดคนไทยสมัยก่อนเนาะที่แบบว่า
เก่ง
ปะนู้นปะนี่มาให้เป็นน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ทีนี้เห็นไหมคะเรา
มาก
ทีนี้สำหรับผักเคียงใช่ไหมคะ
อ่า
เราก็เราก็เอาอันนี้เอง
ใบ
เอาก็เอาใบโหระพาใบโหระพา
โหระพา
แล้วเราก็เอาใบ ผักชีฝรั่ง ที่เหลือเราก็เอาไปทำน้ำจิ้มทำอะไรไปนะคะ
อ่า
อะไรแบบพวกเนี้ย เราก็จะทำแบบนี้เสมอแบบว่าประหยัดไงเป็นรุ่นประหยัด
อืมเอามันจริงๆเวลาเราทำกับข้าวเราควรจะใช้อะไรให้มันแบบ
ให้หมด
เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะ
ใช
จริงๆอย่างพวกผักสมุนไพรไทยเนี่ยบางอย่างมันกินได้
่
ทั้งก้านทั้งทั้งก้านทั้งรากทั้งอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะแบบจริงๆแบบ เรากินได้ทุกอย่างหมดเลย
แตงกวาที่เราจะไปจัดแต่ง ก็คือ
อืม
คนถามว่าต้องกี่นาทีแต่ว่า รวม ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ประมาณสามนาทีก็น่าจะโอเค ก็ลองชิมดูแล้ว อันนี้ก็จะอร่อย เนี่ยค่ะ ก็จะอร่อยก็พอดีเลย นะ จะนุ่มพอดี สบายใจละ เนี่ยค่ะก็จะ บางๆ แบบนี้ค่ะ